มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคนเต็มเลย อยู่นักท่องเที่ยวเต็มเลย
เต็มเลย เต็มเลย
ที่ต่อไปสถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station เตาปูน Train doors open on the left. Passengers can connect to the purple line
ถึงสถานีเตาปูนแล้วทุกคนเนาะ
at this station.
ใครที่จะไปสายสีม่วงเนาะก็ลงสถานี ตรงนี้เลยเนาะ
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform.
คนก็ลงเยอะแล้วเนาะไม่มีคนแล้วสบายเลยทีนี้ คนลงเยอะแล้วหลายสถานีเนาะ จะโล่งๆหน่อย
สถานีต่อไปสถานีบางโพ
ไม่ค่อยมีคน
ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางโพ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางอ้อ Station. Please mind the gap between train and platform. จะเปิดทางด้านซ้าย Next station สิรินธร Train doors open on the left. สถานีบางขุนนนท์ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟท.ได้ที่สถานีนี้ Next station บางขุนนนท์ Train doors open on the left. Passengers can connect to the SRT rail. สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางขุนนนท์ Station. Please mind the gap between train and platform. ซ้าย Next station ไฟฉาย Train doors open on the left.
ถึงแล้ว
สถานีไฟฉาย ไฟฉาย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ไฟฉาย Station. Please mind the gap between train and platform.
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วทุกคนเนาะไฟฉาย แต่จะลงลิฟต์เนาะ ไฟฉาย ตอนนี้เราก็มาถึง ตรงที่ทางออกแล้วทุกคน ก็หยอดเหรียญลงไปเนาะก่อนจะออกนี่เนาะ นี่นะ ตอนนี้บ่าวม่อนก็มาถึงแล้วนะทุกคน ไฟฉาย นี่เนาะ31จรัญ31เนาะไฟฉาย ทางนู้นก็จะเป็น สะพาน นกเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์เนาะยาวไป นี่เนาะแยกไฟฉาย รถวิ่ง ดีใจหลายทุกคนมาถึงแล้ว คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณครับ ตอนนี้บ่าวม่อนก็มาถึงแล้วนะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันในคลิปต่อไปเนาะสวัสดีครับสบายดีเนาะ